สวัสดีนักเรียน6/7ทุกคนครับวันนี้เรามาพบกัน EP 5 นะครับ หน่วยที่ 5 นะครับ การบัญชีเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดถึง EP 4 นะครับก็คือเรื่องที่เกี่ยวกับค่าแรงนะครับวันนี้เราพูดถึงค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับก็คือ พูดถึงความหมายก่อนนะครับคำว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ยนะครับหมายถึงนะครับ ค่า ใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการผลิตสินค้าแต่ไม่รวมถึงค่าแรงทางตรงนะครับ และก็ค่าแรงทางอ้อมนะครับ ไม่รวมวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบทางตรงนะครับโอเคมาดูลักษณะนะครับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ ค่าใช้จ่ายในการผลิตลักษณะที่สำคัญก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการ กิจการผลิตนะครับ มิใช่ส่วนประกอบสำคัญในการผลิตนะครับเป็นเพียงนะครับ ส่วนสนับสนุนในการผลิต สินค้านั้น นะครับ ให้สำเร็จนะครับเป็นสินค้าสำเร็จรูปมักประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆดังนี้นะครับ อันดับแรกคือค่าแรงทางอ้อมนะครับค่าแรงทางอ้อมคืออะไรคือค่าแรงที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการผลิตโดยตรงอย่างเช่นถ้าเป็นโรงงานผลิตนะครับยามรักษาความปลอดภัย อันนี้ไม่เกี่ยวพนักงานทำความสะอาดในโรงงานอันนี้ก็ไม่เกี่ยวการผลิตนะครับเขาเรียกว่าค่าแรงทางอ้อมนะครับ 2. เงินเดือนผู้ควบคุมงานเงินเดือนผู้ควบคุมงานก็คือค่าใช้จ่ายแก่ผู้คุมงานเป็นรายเดือน ถือเป็นแรงงานทางอ้อมนะครับ อีกลักษณะหนึ่งทั้งนี้เพราะไม่สามารถวิเคราะห์ได้ว่าเงินเดือนที่จ่ายไปนั้นนะครับควรคิดเป็นต้นทุนของสินค้าชนิดใด เป็นจำนวนเท่าใดนะครับอย่างเช่น เงินเดือนผู้คุมงานเงินเดือนนายช่างเงินเดือนวิศวกรนะครับ ต่อมาครับอย่างที่3คือ วัสดุ โรงงาน ที่ ใช้ไปหรือวัสดุทางอ้อมนะครับวัสดุทางอ้อมก็คือวัสดุที่ นำมาใช้เป็นส่วนประกอบในการผลิตสินค้าให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับโดย ปราศจากความสำคัญของสินค้า สำเร็จรูปที่ผลิตเช่น พวกด้ายพวกกาวตะปูนะครับน้ำมันหล่อลื่นนะ 4. ค่าไฟฟ้าแรงงาน ค่าไฟฟ้าแรงงานนะครับค่าไฟที่ให้แสงสว่างให้พลังงานนะครับรวมถึงค่าไฟที่กิจการอุตสาหกรรมผลิตกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นใช้เองในโรงงานอุตสาหกรรมนั้นๆด้วยนะครับ 5. ค่าซ่อมแซมโรงงานและเครื่องจักรกลนะครับ ค่าซ่อมแซม อาคารโรงงานนะครับ เครื่องจักรกลตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการผลิตสินค้าเนี่ยนะครับ กิจการอุตสาหกรรมนะครับ 6. ค่าเสื่อม ราคาอาคารโรงงานและเครื่องจักรนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ จากการตัดบัญชีสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ อันเนื่องมาจากการเสื่อมสภาพการใช้งานทรัพย์สินนั้นๆ เช่น ค่าเสื่อมราคาอาคารโรงงานนะครับ ค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรอุปกรณ์ในการผลิตนะครับ 7. ค่าเบี้ยประกันภัยโรงงานนะครับ เป็นค่าใช้จ่าย ที่เกิดขึ้นนะครับ การประกันอาคารโรงงานเครื่องจักรอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อันที่ 8 ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดของโรงงานนะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนเล็กๆน้อยๆที่ไม่ จำเป็น ต้องจำแนกบัญชีว่าเป็นค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ก็ลงเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะครับ ค่าสิทธิบัตรหรือค่า นิมิตสิทธิ์นะครับ ก็คือค่าใช้จ่ายในการประดิษฐ์ คิดค้นผลิตภัณฑ์กรรมสิทธิ์ในการผลิต ซึ่งกิจการ เป็นเจ้าของนะครับ 5.3 การบันทึกบัญชีค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ บันทึกอย่างไร การบันทึกค่าใช้จ่ายต่างๆที่ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตจะมีวิธีปฏิบัตินะครับ เช่นเดียวกับการบันทึกค่าใช้จ่ายโดยทั่วไปดังนี้นะครับ บันทึกค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ สรุปได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ 5.4 การ ปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ การปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตก็คือค่าใช้จ่ายในการผลิตที่คิดเป็นต้นทุนการผลิตในงวดบัญชีนั้นๆนะครับ ซึ่ง จะคิดเข้าต้นทุนสินค้าผลิต เสร็จที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ หรือทาง บัญชีเนี่ยก็จะเป็นงานระหว่างกิจการผลิตทำโดย ปันส่วนจากบัญชีคุมยอดค่าใช้จ่ายนะครับที่เกิดขึ้นจริง ในงวดบัญชีนั้นๆนะครับ หรืออาจกำหนดอัตราปันส่วนไว้ล่วงหน้าก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการคำนวณต้นทุนการผลิตสินค้าสำเร็จรูปนะครับ ก็ยัง ช่วยให้ผู้บริหารแนะนำไปใช้ในการควบคุมต้นทุนการผลิตได้นะครับ ไม่ว่านะครับ ไม่ให้สูงกว่าที่เกินควรจะเป็นนะครับ เพราะ ผลต่างระหว่างค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกิดขึ้นจริงเปรียบเทียบกับ ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าสามารถวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุข้อบกพร่องที่จะเกิดขึ้นได้ทำให้กิจการอุตสาหกรรมสามารถวางแผนแก้ไขนะครับข้อบกพร่องนั้นๆได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ดังนั้นการกำหนดนะครับอัตราปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ยนอกจากจะคำนึงถึงนะครับกระบวนการในการผลิตที่เกี่ยวข้องยังต้องพิจารณาถึงนะครับระดับปริมาณการผลิต อัตรานะครับการคำนวณแยกอัตราแต่ละแผนก หรืออัตราเดียวกันทั้งโรงงานนะครับ ถ้านะครับการปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ย คิดเป็นรายแผนกโดยวิธี ทางตรงเท่านั้นนะครับ มาดูกันครับการปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิตเป็นรายแผนกนะครับ เป็นรายแผนกก็คือแนวคิดที่ว่าเป็นรายแผนกนะครับ กิจการแบ่งการทำงานในกิจการออกเป็นแผนกแผนกเมื่อมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในแผนกก็บันทึก เป็นแผนกแผนกไปนะครับการแบ่งแผนกในการผลิตนะครับแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือประเภทที่ทำหน้าที่ในการผลิตสินค้าโดยตรงแล้วก็ประเภทที่บริการกับแผนกผลิตนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ โดยตรงกับและค่าใช้จ่ายทางอ้อมนะครับก็จะมี เมื่อแบ่งออกเป็นแผนกต่างๆแล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับเป็นรายแผนกย่อยค่าใช้จ่ายของแต่ละแผนกเนี่ย นะครับจะแยกออกเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดยตรงและก็ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นโดย อ้อมของแต่ละแผนกนะครับ การกำหนดค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับปันส่วนเป็นรายแผนกมีขั้นตอน นะครับที่กำหนดไว้ดังนี้ก็คือ1นะครับกำหนดระดับปริมาณการผลิตแล้วก็ประมาณค่าใช้จ่ายในการผลิตโดยตรงของแผนกผลิต นะครับแล้วก็แผนกทุกแผนกระดับการผลิตนั้นควรแยกเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ คงที่หรือค่าใช้จ่ายแปรผัน 2. สำรวจนะครับสำรวจรายการต่างๆที่ใช้เป็นเกณฑ์นะครับ ที่ใช้เป็นเกณฑ์ ปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิต ประมาณค่าใช้จ่ายในการผลิตทั้งหมดนะครับณระดับการผลิต เดียวกัน ปันส่วนค่าใช้จ่ายในการผลิต แผนกบริการให้แก่แผนกผลิตนะครับคำนวณอัตราค่าใช้จ่ายในการผลิตเป็นส่วน นะครับปันส่วนเนี่ยเป็นรายแผนกไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะครับนักเรียนต้องจำให้ได้นะครับว่า บัญชีต้นทุนเนี่ยมันประกอบไปด้วยค่าแรงทางตรงนะครับ และก็วัตถุดิบนะครับวัตถุดิบทางตรง นะครับ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ยคือค่าใช้จ่ายที่ ส่วนที่เกี่ยวกับการผลิตแต่ไม่รวมถึงนะครับ วัตถุดิบทางตรงแล้วก็ทางค่าแรงทางตรงนะครับตัวนี้มันเป็นรายการหลักนะครับ ถ้าไม่ใช่รายการ2รายการนี้นะครับวัตถุดิบทางตรงกับทาง ค่าแรงทางตรงเนี่ยก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการผลิตนะครับ อันนี้นะครับจำได้ง่ายนะครับ โอเคนักเรียนลองไปทำนะครับแบบฝึกหัด
จะต้องเป็น
นะครับ
สีฟ้ามันดูไหม
ที่เป็นอัตนัยข้อที่1นะครับ ข้อที่1ใน แบบฝึกหัดข้อที่1นะครับโจทย์ ให้บันทึกนะครับสมุดรายวันนะครับ เรียนลองไปดูนะครับเดี๋ยว ถ้าสงสัยอะไรยังไงก็ ถามครูได้นะครับแล้วก็อย่าลืมไปดู ทำก่อนแล้วก็ไปดูเฉลยนะครับเฉลยที่อยู่ใน Google Site ที่ครูทำขึ้นนะครับ ถ้ามีอะไรก็ ติดขัดตรงไหนนักเรียนก็ติดต่อครูได้นะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ